ที่สนามกีฬาเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเช้านี้นะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยเด็กในในพื้นที่นะครับที่มีทั้งเด็กไทยเด็กเมียนมานะครับและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ผู้ปกครองพาบุตรหลานเดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งกิจกรรมวันเด็กที่อำเภอแม่สอดนี้ไม่ได้จัดมาร่วมสามปีครับทำให้เด็กๆเหล่านี้ต่างรู้สึกดีใจกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับเด็กในพื้นที่รายนี้นะครับที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมกับญาติและหลานครับพร้อมบอกว่ารู้สึกดีใจที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะตั้งแต่เด็กไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแบบนี้จึงอยากให้มีขึ้นอีกในทุกปีเพื่อให้เด็กในพื้นที่ที่ขาดโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมครับ
แต่ตอนโควิดนี่ไม่ได้จัดเลยครับเพราะว่าไม่มีความสุขปีนี้มีความสุขนิดนึงครับ น้าครับน้าคนสวย ใช่ครับ นี่หลานชายครับ ใช่ดีใจมากเลยครับสนุก เพราะว่า ตอนเด็กอะไม่เคยจัดแบบนี้ไงตอนโตมาค่อยจัดอะมันก็มีความสุขนิดนึง ก็ สนุกกับพวกน้าอะมันสนุกมากเลย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปถึง น้องๆหนูๆที่เข้ามาร่วมงานนะครับรวมถึงผู้ปกครอง
อายุ เพิ่งสิบหกเองครับ
ที่พาบุตรหลานมา
ใช่ครับ
ร่วมกิจกรรม
ใช่ครับ
งานกีฬาวันเด็กนะ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
ใช่ครับ
ขอความกรุณาดูบุตรหลานของท่านแล้วก็ขอความกรุณา
ใช่ครับ ครับ มีครับ
สวมใส่แมสด้วยนะครับเพื่อ ป้องกัน
จักรยานไม่ก็ได้เลย
การ แพร่ระบาดของ
ครับ
โควิด สิบเก้า
ครับผมครับ
ประชาสัมพันธ์ไปถึง
อ่ะ
ครับโดยภายในงานนะครับมีการเชิญหน่วยทหารนะครับหน่วยราชการครับทั้งทหารตำรวจ
น้องๆหนูๆนะครับ ในการ รักษากฎระเบียบในการเข้าทงเข้าแถวในการร่วมกิจกรรมตามบูธต่างๆนะครับ
สถาบันการศึกษา และสโมสรกีฬาครับให้เด็กๆร่วมทำกิจกรรมภายในงานเพื่อให้ความรู้นะครับและเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆผ่านกิจกรรมครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้เด็กๆรู้หน้าที่การมีระเบียบวินัยในสังคมครับเพื่อให้เติบโตมาเป็นบุคลากรที่ดีในอนาคตครับ ขณะที่มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับยังคงเน้นให้ผู้ร่วมงานต้องป้องกันตัวเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับที่ร่วมกิจกรรมครับ ครับโดยกิจกรรมวันเด็กที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากวันนี้นะครับคาดว่าจะมีเด็กๆจะเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับเนื่องจากว่ามีการจัดกิจกรรมขึ้นในหลายพื้นที่รวมถึงหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทำให้การเดินทางภายในพื้นที่สามารถทำได้โดยสะดวกครับ